Movie Shake สนับสนุนโดย True Gigatech Tech Pro บริการจาก True Gigatech Fiber
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับตอนนี้เรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนครับ ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอนะครับได้บทแล้วก็โครงการหนังที่ท้าทายความสามารถของเขามากๆ กับเรื่องราวของจิมโจนส์ผู้นำลัทธิที่นำการฆ่าตัวตายหมู่ จนทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า เก้าร้อย คนครับจิมโจนส์ครับเป็นผู้นำลัทธิศาสนาที่ก่อตั้งโบสถ์ของตัวเอง แล้วอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระเจ้า เขาได้ตั้งเมืองใหม่ขึ้นมา โดยบอกว่าเป็นแดนสวรรค์ที่ปลอดจากการแทรกแซงของรัฐบาลสหรัฐนะครับ ต่อมาเมื่อรัฐบาลสหรัฐเนี่ยได้ส่งคนไปสืบสวน แต่แล้วคนเหล่านั้นก็ถูกยิงเสียชีวิตทั้งหมด หลังจากเหตุการณ์นั้นจิมโจนส์ก็พาสาวกเนี่ยฆ่าตัวตายหมู่ด้วยการดื่มน้ำหวานที่ผสมไซยาไนด์ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะสร้างโดยค่าย เอ็ม จี เอ็ม ขณะที่ดิคาปริโอครับจะร่วมควบคุมงานสร้าง แล้วก็ยังไม่มีกำหนดฉายนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ Movie Shake จะเอามาอัปเดตให้แน่นอนครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีได้ใหม่ในครั้งต่อไป ส่วนตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.